สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง FC MotoGP กลับมาพบกันในค่ำคืนของวันพฤหัสบดีที่ 20 สิงหาคม ทุกคนครับฝากย้ำเตือนกันนะพรุ่งนี้ MotoGP กลับมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ก็กลับมาในสนามเดิม Red Bull Ring ที่ออสเตรีย สำหรับตารางเวลานะครับผมก็ใช้อ้างอิงจากสัปดาห์ที่แล้วนะฮะเวลาเดียวกันเลยไปดูได้ที่หน้าชุมชน มีการถ่ายทอดสด 2 ช่องทางเดี๋ยวขอพูดถึงวันอาทิตย์ก่อนดีกว่าจะได้ไม่สับสนวันอาทิตย์เนี่ย PPTV ถ่ายทอดนะครับถ่ายทอดแค่วันเดียวนะฮะ PPTV HD 36 ถ่ายทอดประมาณ 5 โมงกว่าๆ 5 โมงเย็นนะ 17 นาฬิกากว่าๆเนี่ยเข้ารายการน่าจะตรงกับ Moto2 พอดีนะฮะแล้วก็ MotoGP ก็จะมาประมาณสักทุ่มหนึ่งบรรยายไทยนะครับส่วนอีกช่องการถ่ายทอดก็คือ Fox Sport HD 2 นะถ้า 2 ไม่เจอก็ไป 1 อะไรทำนองนั้นแหละอยู่วนเวียนอยู่ 2 ช่องนี้แหละอันนี้ก็บรรยายไทยรู้สึกจะบรรยายไทยในวันแข่งวันอาทิตย์หรืออาจจะเป็นวันเสาร์ช่วง qualify นะฮะ คือเอาง่ายๆว่า Fox Sport HD 2 เนี่ยถ่ายทอดทั้ง 3 วัน นะตั้งแต่ซ้อมพรุ่งนี้นะใครมีเวลาประมาณ บ่าย 2 นิดๆเนี่ยจะมีการ FP1 FP2 รุ่น Moto3 นะครับหลังจากนั้นประมาณบ่าย 2:50 หรือ 55 ประมาณใกล้ๆบ่าย 3 เนี่ย MotoGP จะเริ่มต้น FP1 กันนะครับแล้วก็จะมีช่วงค่ำๆเวลาก็ไปติดตามตรงนั้นได้นะครับแต่วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับถึงคนบ้าทีมหรือว่า Suzuki Extra ของ Davide Brivio กับ 2 นักแข่งนะครับอย่าง อาเล็กลินส์แล้วก็จอานเมีย 2 นักแข่งสเปนคนนี้ก็ต้องบอกว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ top form สูงสุดหรือเปล่านะฮะโดยเฉพาะในรายของ เจ้าหนูจอานเมียหมายเลข 36 กับโพเดียมแรกในชีวิตครั้งแรกใน premier class ของเขาที่สามารถที่จะยืนโพเดียมอันดับ 2 ได้ที่ Red Bull Ring ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ ถามทุกคนหน่อยที่ว่าคนบ้าทีมใน line up ตรงนี้เนี่ย เป็นทีมที่เพียบพร้อมเป็นทีมที่มีโอกาสจะไปแย่งแชมป์จากมาร์ค Marquez ได้ไหมทุกคนว่า ศักยภาพพอหรือยัง พูดถึงศักยภาพเราคงต้องมอง2ทาง 1 ศักยภาพของตัวแข่ง นะฮะ 2 ศักยภาพของนักแข่งทั้งคู่เนี่ยว่าเป็นยังไงกันบ้าง ผมเนี่ยมักจะพูดถึงเสมอนะครับว่า Suzuki เป็นทีมที่มีความพร้อมในเรื่องของรถของตัวแข่ง สังเกตได้จากอันดับเวลาตัวเลขต่างๆออกมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วในการ test ในการทดสอบอะไรก็แล้วแต่ผ่านมาเนี่ย ทีมนี้มักจะมีปัญหาน้อยหรือจะมองว่าน้อยเพราะว่านักแข่งเขาไม่บ่นกัน เป็นไปได้หรือเปล่านะทุกคนทีมอื่นอาจจะมีความเห็นจากนักแข่งจากอะไรยังไงกันบ้างมี feedback กลับมานะฮะแต่กลายเป็น Suzuki คนบ้าทีมเนี่ยนักแข่งอาจจะ ไม่ค่อยมีอะไรที่จะออกมาพูดสักเท่าไหร่หรือเปล่าเดี๋ยวก็ใช้วิทยาตรงนี้เอาแล้วกัน แต่ที่แน่ๆเวลาของพวกเขาเนี่ยออกมาดีตลอดนั่นแหละเราได้เห็นใช่ไหมครับ แล้วก็มาถึงศักยภาพของนักแข่งเนี่ย เป็นยังไงฮะอาเล็กลินนี่เป็นไม่ใช่ เด็กใหม่แล้วนะต้องเรียกว่าเป็นจอมเก๋าคนหนึ่งเลยล่ะนะในสีเสื้อของ Suzuki แต่ สิ่งที่ทำให้รินเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จก็คือความไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่ เป็นเขาเรียกว่าในส่วนของการ qualify ก็มาอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยในส่วนหนึ่ง หรือแม้กระทั่งอาจจะทำอันดับได้ดีในการไล่ในวันอาทิตย์แข่งจริงเนี่ย แต่สุดท้ายก็พลาดไปแบบมันไม่น่าจะพลาดนะฮะเห็นไหมฮะมันเลยทำให้ทีมนี้จะมองว่าผีเข้าผีออกก็ว่าได้เหมือนกัน ผมเลยมองว่าศักยภาพ2อย่างเนี่ยผมไม่ห่วงเรื่องของตัวแข่งเลยนะทุกคน ผมกลับกลายมาผมห่วงเรื่องของศักยภาพนักแข่งคือศักยภาพนักแข่งเนี่ยอาจจะมีพออยู่นั่นแหละนะถ้าวัดด้วยฝีมือถ้าเกิดว่าไม่พลาดพลั้งไม่ล้ม จะบอกว่าอเล็กลินเนี่ยไม่มีฝีมือก็คงจะไม่ใช่ แต่ มีฝีมือก็จริงมันก็ต้องหมายรวมถึงว่าขับยังไงไม่ให้ล้ม ขับยังไงให้ qualify มาดีด้วย นะฮะไม่ใช่ว่าการแข่งขันมันไม่ใช่เอานักแข่ง2คนนี้มาแข่งขันกันแค่2คนนั้นไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่แหลกไม่ใช่ drag bike ไม่ใช่แข่งทางตรง จะต้องต่อสู้กับ20กว่ารอบนะฮะในแต่ละสนามเนี่ยดังนั้นจะดีได้กี่รอบ น่าสนใจตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะขอมาวิเคราะห์ถึงตัวแข่งก่อนดีกว่าว่ามันดีไม่ดีอะไรยังไง ทุกคนฮะใน MotoGP เนี่ย11 ทีมนะครับเราก็จะมีอยู่6ผู้ผลิตเนี่ย มีแค่ Yamaha กับ Suzuki มีแค่2ค่ายนะฮะที่เป็นสูบเรียง แต่สูบเรียงของ Suzuki ต้องบอกว่าเป็นสูบเรียงแบบ original ขนานแท้ ไม่มีอะไรเจือปนนะครับ pure ๆ 100% ในขณะที่สูบเรียงของ Yamaha เนี่ยจะเป็นกึ่งๆหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นเครื่อง crossplane นะฮะ RCP4 อะไรทำนองนั้น คือคล้ายๆว่าเป็นสูบเรียงแต่กึ่งๆมาทางการจุดระเบิดอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เนี่ยจะคล้ายๆสูบวีเขาอยู่นิดนึง จะไม่ลงรายละเอียดตรงนี้มากนักนะครับแต่เครื่องยนต์ของ Suzuki เนี่ยคล้ายๆว่าพัฒนาเอารถ production หรือว่ารถที่มีขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ย มาดัดแปลงเป็นรถแข่ง มันมีที่มาฮะทุกคนทำไมถึงเป็นแบบนี้ ที่มาก็คือเป็นความเขาเรียกว่าความ ขัดสนของทีม <laughs> ใช้คำได้นะน่าคิด มันเป็นสิ่งที่ไม่พร้อมกับทีมนี้หลังจากที่เกิดประสบปัญหาใหญ่หลวงพอสมควรนะครับในช่วงเกือบ10 ปีที่แล้วเนี่ย ทีมนี้เขาพัฒนาสูบวีมาทุกคนนักแข่งอย่างอัลวาโร บาติสต้าเนี่ยเคยจับสูบวีของ Suzuki มาแล้วล่ะแต่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นัก จนสุดท้ายไปต่อไม่ไหว งบประมาณไม่ค่อยมี อ่ะ หลบไปพักใจสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็กลับมาอีกครั้งด้วยความที่อยากแข่งด้วยความที่อยากมีพื้นที่ใน MotoGP เอายังไงดีล่ะ คือต้องเข้าใจว่าสูบ V กับสูบเรียงเนี่ยใช้งบประมาณในการพัฒนาในการอะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งอย่างเนี่ยรวมกันเนี่ย มากนะฮะมากกว่ากันพอสมควรอยู่สูบ V จะใช้งบค่อนข้างเยอะ สุดท้าย Suzuki พับโครงการนะไม่เอาสูบ V แล้วเอาสูบเรียงมานี่แหละเอาตัวแข่ง ในรถ production นะฮะในตัวพันเนี่ยนะฮะ GSX RR เนี่ย มาปุ๊บแล้วก็ได้ใครมาล่ะ ได้คนที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ Yamaha คนที่ทำให้วาเลนติโน Rossi ยิ่งใหญ่ในยุคหนึ่งได้นะครับ นะครับไม่ใช่ใครอื่นไกล ดาวิดี บริวิโอหรือว่าเราเรียกกันสั้นๆว่าลุงเด นี่คือเบื้องหลังความสำเร็จของพ่อหมอนะฮะ ดึงลุงเดเข้ามาซิแล้วก็ จัดการสูบใช้สูบเรียงเนี่ยแบบเพียวๆงบประมาณที่ค่อนข้างน้อยค่อนข้างจำกัด นักแข่งก็ไปเอานักแข่งต้องเรียกว่าเป็นนักแข่งที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากมายดีกว่าในตอนนั้น ใครบ้างล่ะฮะก็ ในตอนนั้นคือมาฟริก วิญาเลสนี่คือเด็กสร้างของ Suzuki นะทุกคน ท็อปกันนะครับ MBK 12 ของ Yamaha ทุกวันนี้น่ะนี่แหละ ใครอีกอเล็กซิส เอปากาโล ดึงเข้ามานะครับในการก่อนที่จะมาเป็น line-up อย่างอเล็กลินแล้วก็จอห์นเมียในทุกวันนี้ แล้วก็ทุกคนสังเกตเห็นไหมฮะหลายคนถามผมว่าทำไม Suzuki ถึงไม่มีทีมรองสักทีทั้งที่ทีมอื่นเขามี Suzuki เนี่ยอยู่ใน MotoGP มานานหลายปีแล้ว แม้กระทั่ง World Superbike เนี่ยยังไม่มีการทำทีมลงแข่งเลย เอ๊ะตกลงมันเป็นยังไงรถไม่แรงกันแน่หรือว่าอะไรก็เรื่องเดียวกันนั่นแหละฮะงบประมาณจำกัดไม่ค่อยมี ดังนั้นก็ทำอะไรก็ทำแบบเอาตามที่แบบว่า ตัวเองมีแค่นั้นพอ สุดท้าย Suzuki ก็มาปังได้ในปีที่แล้วแบบชัดเจนนะครับกับการ ชนะของอเล็กลินถึง2สนาม และเป็นการชนะแบบเด็ดขาดกับมาร์ค Marquez นะครับคือไปล้มเรปโซ Honda ได้ในซิลเวอร์สโตนนี่โอ้โหถือว่ายิ่งใหญ่มากในตอนนั้นนะครับ แล้วก็ก่อนนั้นก็ไปชนะที่ อเมริกานะครับที่ออสติน การชนะครั้งนั้นก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะไม่มีมาร์ค Marquez เพราะ Marquez ล้มถึงชนะได้ แต่ลินก็ได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าที่อังกฤษเนี่ยเขาก็สามารถที่จะล้มยักษ์อย่างมาร์ค Marquez ของเรปโซ Honda ได้อย่างราบคาบเลยทีเดียวนั่นแหละแล้วก็ส่งผลมาถึงปีนี้ผมเลยไม่ค่อยห่วงนะฮะทุกคนผมไม่ค่อยที่จะห่วงแล้วอย่างที่เราคุยกันมาหลายครั้งว่า สถานการณ์สูบเรียง2ทีมเนี่ยกลายเป็น Suzuki เขาทำอะไรมาได้แบบที่ ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายแต่ก็ไม่ได้ทำว่าให้ขี้เหร่นะ อย่างเช่นสูบเรียงที่เราจะมองที่มันแพ้สูบวีอยู่ก็คือพละกำลังเครื่องยนต์โดยเฉพาะอัตราเร่งในช่วงทางตรงในการที่จะอัด top speed ขึ้นมาหรือแม้กระทั่งการจะต้องใช้พละกำลังเครื่องยนต์ในสถานการณ์ที่จะต้องดันเนินหน่อยๆเนี่ยอย่าง2สนามที่ผ่านมา Red Bull Ring แล้วก็ที่ เบอร์โนของเช็ก พวกเขาทำได้ดีนะครับ ทำได้อย่างน่าปรบมือเลยล่ะแม้ว่า top speed เนี่ยโดยรวมเนี่ยอาจจะแพ้สู่วีเขาอยู่ นะครับถ้าวัดกันแบบตัวต่อตัวจริงๆนะแต่แน่นอนว่า top speed แต่มันก็มาพร้อมกับเทคนิคของนักแข่งด้วย ไม่อยากให้เสียหายยังไงก็ต้องกล้าให้มันเบรกให้มันลึกกว่านี้ยกลึกกว่านี้หน่อยหรือถ้าเกิดว่าจะต้องขับตามสู่วีทั้งหลายเนี่ยก็ต้องการะยะฝึกซ้อม slipstream มาให้ดีๆอะไรทำนองนั้นก็อาจจะลดความเหลื่อมล้ำความเสียเปรียบได้ในส่วนนี้ แต่ถ้าเป็นพละกำลังที่จะต้องดันกันแบบขึ้นเนินที่เราได้เห็นกันเนี่ยกลายเป็นว่า เอาไปเทียบกับ Yamaha กินขาดเลย นะฮะกิน Yamaha ขาดเลย แล้วก็ในส่วนของอะไรอีกบ้าง Yamaha อาจจะมองว่าไปมุ่งเน้นที่การพลิกรถ การที่จะต้องเข้าโค้งยังไงในโค้งที่มีความเร็วต่อเนื่องเนี่ยได้อย่าง smooth ลงตัวที่สุด อาจจะเอาเรื่องของอัตราเร่ง top speed ไว้ก่อน Yamaha อาจจะประสบความสำเร็จในตรงนั้น แต่ Suzuki ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ ฮะด้วยความที่อาจจะเป็นในส่วนของสไตล์การขับของนักแข่ง2คนด้วยหรือเปล่ามันเลย match กับตัวรถ คือแน่นอนว่าอาจจะพลิกอาจจะอะไรได้ไม่เทียบเท่า Yamaha หรอกในการที่จะต้องเข้าโค้งตัว S หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่มันกลายเป็นว่าการที่มีพละกำลังต้นเนี่ยผมว่าแรงนะผมว่าแรงกว่า Yamaha เขานะอาจจะเทียบกับสูบวีบางค่ายได้เลยเนี่ย มันทำให้ ออกจากโค้งไปได้เร็ว ไม่ได้ว่าเสียเปรียบสูบวีเขาเท่าไหร่นักเลยบางครั้งเนี่ยอาจจะได้เปรียบด้วยซ้ำถ้า character สนามที่มันเป็นทางที่ไม่ต้องลาดต้องเอียงต้องอะไรมากมายเกินไปนักเนี่ย แล้วสไตล์การขับของ2คนเนี่ยมัน match กันยังไงนะครับอาเล็กลินเนี่ยอาจจะมี character การเข้าโค้งที่เหมือนนักแข่งรุ่นเก่า กล่าวคือไม่ได้โหนรถเยอะ ไม่ได้โหนรถเยอะนะครับสังเกตดูว่าตัวเขาจะเหมือนแข็งๆทื่อๆหน่อยนึงแต่บางคนเนี่ยโดยเฉพาะในส่วนของนักบิด Yamaha จะเห็นได้ชัดว่าจะเอนตัวลงไปเยอะมากหรือว่าจะโหนอะไรไปประมาณนั้น ซึ่งแน่นอนมันก็มีดีมีเสียต่างกันสไตล์ของอเล็กลินถ้าไปเจอแบบนี้มันก็ไม่ต้องเสียเวลาในการพลิกตัว นะฮะ เวลาที่ต้องเข้าโค้งอะไรก็ไม่ต้องพลิกตัวอะไรมากมายแต่แน่นอนว่าแบบนี้มันอาจจะเปิดช่องว่างให้คนอื่นได้เสียบได้ถ้าเกิดว่าคันหลังกล้าพอนะ นั่นแหละเห็นไหมฮะแต่ถ้าจะต้องเปิดคันเร่งออกจากโค้งทันทีเนี่ยการเข้าโค้งแบบอาเล็กลินเนี่ยก็ถือว่า ทำให้ออกจากโค้งได้เร็ว เห็นไหมครับหรืออย่างจอห์นเมียมีอะไรที่โดดเด่น จอห์นเมียไปแสดงศักยภาพของเขาแบบเต็มๆใน race ที่ผ่านมานะฮะกับการใช้เบรกอย่างน่าหวาดเสียวเหลือเกิน ผมเองเนี่ยผมก็ลุ้นแทนลุงเดนะครับว่าโอ้ยเบาๆหน่อยไอ้หนู <laughs> แต่เขาก็ด้วยความที่ ไม่เอาอ่ะเจ้าอันดับที่ดีกว่านี้แซงได้คือแซงไม่ปล่อยผ่านนี่คือสไตล์ที่แท้จริงของจอห์นเมียซึ่ง มันเฉียดไปเฉียดมาในฤดูกาลที่ผ่านมาในสนามที่มันผ่านมา ซึ่งมันเป็นเราได้เคยได้คุยกันผมได้อธิบายสไตล์การขับของโจอัน เมียร์ให้หลายคนได้ฟังอยู่ว่ามันเหมือนเป็นดาบสองคมการขับสไตล์นี้ อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำด้วยความถนัดของเราเนี่ย แต่มันหวาดเสียวเกินไปหนึ่งละ แน่นอนมันเป็นสไตล์ส่วนตัวคือมันจะทำให้เราถนัดมันจะทำให้เรามีความมั่นใจ แต่ถ้ามองในอีกดาบอีกคมหนึ่งก็คือ บางทีมั่นใจเกินไปบางทีดุดันเกินไปอาจจะพลาดพลั้ง ผ่านก่อนหน้านี้ผมจำได้เขาเคยพูดหลายครั้งนะครับว่า จุดอ่อนของเขาอย่างหนึ่งทำไมเขาถึงล้มเยอะทำไมเขาถึงพลาดโอกาสงามๆในฤดูกาลที่ผ่านมาคือการที่ใช้เบรกได้หนักได้ดุดันเกินไป นั่นแหละการเข้าโค้งที่แบบว่าไม่ค่อย smooth สักเท่าไหร่แน่นอนมันก็เป็นจริงตามนั้นถ้าเราย้อนไปดูผลงานของเจ้าหนูโจอัน เมียร์นะฮะ แต่สนามที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นเขามั่นใจ เขามีความมั่นใจเขาใส่เดี่ยวกับ Ducati ของแจ็คมิลเลอร์ได้เอาจริงๆนะฮะทุกคนผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่า ไม่ติดที่แจ็คมิลเลอร์นะผมว่าเขามีโอกาสที่จะไปแย่งอันดับหนึ่งจากโดวิโซโซได้เลยเหมือนกัน เพียงแต่ว่า แซงกว่าจะแซงแจ็คมิลเลอร์ได้ก็ไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกัน ไม่ธรรมดาฮะนักบิดหมายเลข36คนนี้นะจะลุ้นกันว่าจะดีต่อเนื่องหรือเปล่าส่วนอาเล็กลินเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น เอาง่ายๆว่าเขาอาจจะมีในส่วนของสมาธิในส่วนของความนิ่งบางทีบางครั้งมันก็ไม่สม่ำเสมอสักเท่าไหร่บางคนอาจจะบอกว่ารินเนี่ยนิ่งพอแล้วเจอนู่นเจอนี่เข้ามาเยอะแยะมากมายแต่ในสถานการณ์ที่กำลังจะได้เป็นผู้นำ นะครับบางทีบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเขารอโอกาสนั้นไม่ได้ นะฮะอยากที่จะขึ้นเร็วๆก็ต้องคงจะต้องไปว่ากันที่ในเรื่องของการวางเกมวางแผน สรุปก็คือทีมนี้ผมเลยไม่ห่วงในเรื่องของตัวแข่งนะครับผมว่าตัวแข่งนี่มาถูกทางแล้ว มันไม่มีอะไรที่มันโดดเด่นมาก คล้ายๆว่ามันไม่ได้มาแบบหวือหวาสักเท่าไหร่แต่มันมาแบบลงตัวดีกว่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยเข้าโค้งได้ดีมากเฮ้ย top speed ดีมากอะไรอย่างเงี้ยคือคล้ายๆว่าเขาพยายามที่จะปรับให้มันกึ่งๆ นะฮะ แค่ไม่เสียเปรียบในคู่แข่งอย่างซูวีเนี่ย ไม่เสียเปรียบตรงไหนในส่วนของพละกำลังเครื่องยนต์อย่าให้มันเสียเปรียบอย่าไม่ให้มันเสียเปรียบกันเยอะหรือแม้กระทั่ง Yamaha อย่างเงี้ยทำยังไงถึงจะ สามารถที่จะเข้าโค้งได้สมมติได้ลงตัว ให้มันเกิดช่องว่างน้อยที่สุด แล้วที่สำคัญผมมองว่าทีมนี้เขาสามารถที่จะปรับเซตรถได้เข้ากับสไตล์การขับของนักแข่งได้ดี ยอมรับเลยนะฮะว่านักแข่ง2คนนี้ไม่ใช่นักแข่ง big name อะไรเลยไม่ใช่นักแข่งซูเปอร์สตาร์เหมือนทีมโรงงานทีมอื่นๆนะฮะดังนั้นก็เหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องจะใช้ อะไรที่มันแบบ pure ๆจริงๆอ่ะในการมาปรับในการมาจูนทั้งคนทั้งรถเข้าไปให้เครดิตอย่างมากเลยก็ลุงเดแกนี่แหละนะครับนี่ก็คือเป็นหนึ่งในกุนซือที่ยอดเยี่ยมนะผมก็ลุ้นอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าอยากจะให้ดีกว่านี้เนี่ย เรื่องของตัวแข่งผมว่าพอแล้วล่ะแต่นักแข่งเนี่ยยังผีเข้าผีออกอยู่ ขออภัยที่อาจจะพูดตรงไปนิดนึงแต่ผมรู้สึกเช่นนั้นจริงๆนะครับ สนามไหนที่ มาได้ดีก็ดีเกินคาดสนามไหนที่พลาดก็พลาดแบบง่ายๆพลาดแบบไม่ได้เกี่ยวกับตัวรถไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยพลาดกันเอง ยกเว้นโจอัน เมียร์นะครับที่ไปพลาดในสนามที่ผ่านมาสนามที่2หรือเปล่าที่ไป เจอเลโกน่าเนี่ยล้มตัดหน้าเลยทำให้เขาไอ้นี่ไปนะครับ เดี๋ยวก็ปิดท้ายคลิปนะครับมีเรื่องที่อาจจะไม่เกี่ยวกับ Suzuki มาบอกกล่าวทุกคนจำได้ไหมครับว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมามันมีกรณีพิพาทหลายครั้งเกิดขึ้นตั้งแต่เป็นคู่ๆเลยแล้วกันนะครับดานิโล เปตุชชีหมายเลข 9 ของ Ducati โรงงานกับอเล็กซิส เอสปาการโรหมายเลข 41เนี่ยมีการ ชูนิ้วชูไม้ชูมือให้กันนะฮะหลังจากที่เปตุชชีเนี่ยเกือบจะสอยท้ายอเล็กซิสไปแล้วนะครับในการ qualify ในช่วงรู้สึกว่าจะเป็น Q1 หรือเปล่านั่นแหละนะฮะ ก็มีการ ถูกพิจารณานะครับโดยการเรียกเข้าห้องเย็นโดย FIM นั่นแหละ <laughs> คณะกรรมการหนึ่งในนั้นก็รู้สึกว่าจะมีเฟรดดี้ สเปนเซอร์นะครับอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ในทศวรรษที่ 80-90 ร่วมพิจารณาด้วยนะครับว่าหาทางแก้ไขที่มันเกิดอะไรกันขึ้นแล้วก็อีกคู่นะครับอย่างมิเกล ริเวล่ากับพอยส์วากาโรนะฮะทีมหลักกับทีมรองของ KTM เนี่ยไปเกี่ยวกันล้มในช่วงการแข่งขัน แล้วก็มีการแสดงเขาเรียกว่าอะไรนะพฤติกรรมที่อาจจะไม่เหมาะสมนะครับอาจจะมีการทำลายข้าวของอะไรทำนองนั้นนอกเกม หรือแม้กระทั่งโยฮันซาโก้นะครับที่ตอนนี้รู้สึกว่าจะโดน สื่อเนี่ยเล่นงานหลายสำนักอยู่เหมือนกันนะครับกับการที่ไป ชนท้าย ไปเกี่ยวกับโมบิเดลี่นะครับคล้ายๆว่าลมดูดเข้าไปซาโก้ก็เอารถไม่อยู่ ผลของการที่เขาชนกับโมบิเดลี่เนี่ยทำให้รถกระเด้งกระดอนมาเกือบจะ เกิดโศกนาฏกรรมกับ2 Yamaha โรงงานอย่าง Rossi และ BRS นี่ก็จะถูกนำเข้าไปพิจารณานะครับว่าเอ๊ะ จาก กรณีพิพาทของทั้งคู่เนี่ย3คู่ที่ผมว่ามาเนี่ยนักแข่งเนี่ย จะต้องหาทางแก้ไขหาทางป้องกันอะไรยังไงเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครั้งจะลงเอยแบบไหนในกรณีนี้เดี๋ยวคงจะรอให้ FIM หรือว่าทางดอน่าเนี่ยเขาสรุปออกมากันอีกทีนึงย้ำนะครับย้ำพรุ่งนี้เวลาประมาณถ้า MotoGP นะ FP1 เนี่ยประมาณสักบ่าย 2:50 ช่อง Fox Sport HD 2 ไม่เจอ 2 ก็ให้ไป Fox 1 แล้วกันน่าจะได้เจอแล้วก็ช่วงค่ำๆก็จะเป็น FP2 คราวนี้จะมาลุ้นกันนะครับว่า คนที่มาดีใน สนามสัปดาห์ที่ผ่านมาจะยังคงดีต่อเนื่องไหม Yamaha เจอปัญหาเยอะเหลือเกินยังจะไหวอยู่หรือเปล่า Ducati กำลังห้าวกำลังไปได้ดีจะคงที่ไหมหรือแม้กระทั่งทีมอย่าง Suzuki นะครับที่คนหนึ่งพลาดแต่อีกคนหนึ่งกำลัง top form เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันต่ออ่ะโอเคนะครับว่ากันต่อไปพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีทุกคนครับ